กลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft นะ โอ้ ตอนนี้ก็มืดนะ มืดและซอมบี้ก็กำลังเดินมา เดินมาทำหอกอะไร ตอนนี้ ซึ่ง เรียกว่าอะไรดี Enderman อยู่ตรงโน้น ตอนนี้มี monster ล้อมรอบบ้านโดยยุทธศาสตร์เราต้อง นี่หลบไปตรงนี้ นี่คือยุทธศาสตร์ของ Minecraft นะครับ ไม่รู้เป็นยุทธศาสตร์แบบไหนนะ ในระหว่างว่างๆนะ โชว์ skin ซะหน่อยนะ part ก่อนลืมบอก ใช่แล้ว part ก่อนลืมบอก skin ต้อนรับสงกรานต์ที่จริงก็จะหมดสงกรานต์อยู่แล้วนะ แต่อยากใส่นะ เพิ่งแต่งนะ นี่ไงนะ แล้วมันก็เดินไปเดินมา ทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย ช่างเถอะ แต่อย่าเช้านะ เช้าดิ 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 เฮ้ย อยู่อย่างนี้มันไม่ไหวว่ะต้องไฟซะหน่อย เฮ้ย มาดิซอมบี้ ไม่กลัวว่ะ มาดิ มาดิ เนี่ย ปิดประตูใส่หน้า ยุทธศาสตร์ปิดประตูใส่หน้า มันเข้ามาในบ้าน ไม่กอดจะตายแล้วครับ เรียบร้อย ปิดประตูใส่หน้าทีเดียวแม่งตายเลย มาดินะจริงลอยมาดิลอยมาดิลอยมาดิ นะ ไม่กลัวหรอก เราไม่กลัวนายหรอก เข้ามาดินะจริงเหรอเข้ามาดิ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  โอเคไม่มีใครกล้าเข้ามาเลย ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว ออกมาดิแน่จริงอ่ะมาดิไม่กลัวหรอกเว้ย เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามาดิฮะอ้าวแล้วบ้านกูอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยประตูบ้านโอ้ บอกว่าไม่กลัวที่จริงกลัว นะเข้ามาดิ ไหนเมื่อไหร่จะมาโอ้โหปิดประตูก่อนแป๊บ มามาดิลอยมาลอยมาแล้วเข้า ลอยมาเร็วจะได้จัดการ โยโฮโฮ ตีไม่โดนอีกโอ้ย ต้องเจอกับยุทธศาสตร์ปิดประตูใส่หน้า เฮ้ยไอแมงมุมนี่กำลังว่ายน้ำมาแล้วมันก็จั่วโดนตีไปเรียบร้อยไอ้กอก เฮ้ยจะปะเนี่ยตีเหี้ยไอ้นี่นะเหี้ยฮ่าฮ่าฮ่า โอ้นี่ฮ่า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 โอ้โหแม่งมาอยู่หน้าบ้าน ตายสักทีสิวะตายยากตายเย็นเลยนะ โอ้โหแม่งมีแมงมุมด้วย ปั๊บปิดยุทธศาสตร์ปิดประตูใส่หน้าอ่ะเอื้อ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 ตูมปิดประตูใส่หน้าเรียบร้อยตายคาที่ไอ้แมงมุมบ้าที่จะปีนบ้านข้าเหรอ คิดผิดแล้วล่ะ creeper หนึ่งตัว อันตุรายไปเกาะนั้นรับรองเจอ creeper ฉะนั้นตอนนี้เราต้องออกไปฆ่าตัวตายไหมเนี่ยฮะ เฮ้ยทำไมไม่มีอะไรเลย เมื่อไหร่จะเช้า เมื่อไหร่จะเช้า เช้ายัง เช้ายัง ไล่ตีแมงมุมมาดิ มาดิไม่กลัวหรอกเว้ยไม่กลัวไม่กลัว มาดิตายซะตายซะตายซะ ตายซะจงตายซะเจ้าแมงมุมบ้า นี่ตายดิทำไมไม่ตายตายดิโอ้ โอ้โหตกใจ โชคดีตีพอดีเว้ย ตีต่อตีต่อ ตีต่อโอ้ creeper ตีต่อตีต่อตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไป โอ้แถวนี้ไม่มีแกะบ้างเลยนะฮะเราค่อยไปสำรวจพรุ่งนี้เช้า โอ้โหก่อนนั้นทุกอย่างครบ skeleton อะไรต่างๆซอมบี้แมงมุม โอเค ไม่มีอะไรเลยหรือไงนะ รอเช้า เย่ตี 5แล้วไม่รู้รู้เวลาได้ไงก็เดาไปงั้นแหละ เย่ใกล้จะ6 โมงเช้า ใกล้จะ6 โมงเช้าแล้วอือฮะโอ้เริ่ม6 โมงเช้าแล้วเว้ย นายได้ตายแน่ทำไมซอมบี้มันฉลาดจุงเบยว่าลงน้ำหรือว่ามัน เผลอเดินลงไปเองนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็เดินออกมาดูด้านหน้าลาดเรานิดหนึ่ง ไม่มีอะไรมากก็มีแค่หนึ่งตัวซอมบี้กำลังว่ายน้ำอยู่ ก็แบบไว้แบบว่าแบบว่าไงดี เราจะไปเมื่อไหร่กัน ก็อีกไม่นาน ใช่ไหม เราจะหาถ่านหาโคจะหาอะไรที่ไหนเนี่ยเราไม่เผาชาโคไม่อยากเผา ทำไมมันขึ้นจากอะไร เฮ้ยทำไมรู้สึกว่ามันแปลกๆนะทำไมพระอาทิตย์ขึ้นจากทิศตะวันตก ตอนนี้ยังเห็นยังมันตกทางนั้นไม่ใช่เหรอหรือผมคิดเอง ฮะแปลกๆนะเนี่ยบ้า เราจะไปไหนดีนะซึ่งเราต้องตัดไม้ต่อ ตื่นเช้ามาก็ตัดไม้แล้วเหรอทำไมมึงตัดไม้บ่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้สินะ พูดกับตัวเอง นั่นมันสิ่งที่เราตามหาแก มึงตายซะเถอะ แล้วใครกินไก่วะอ๋อไม่ใช่มัน drop จากซอมบี้ แกะอ้าวตัวเล็กนิดเดียว ไอ้บ้า เฮ้ยแถวนี้ไม่มีแกะอีกแล้วเหรอเห็นแต่ตูดวัว ก่อนอื่น ฆ่าวัวเว้ย ตายซะตายซะตายซะวัวฮ่าฮ่าฮ่าได้เนื้อมา3 ชิ้น3 กิโล 3 ปอนด์ก็ว่าไป แล้วข้างในถ้ำนั้นมีอะไร น่าจะมีอยู่มุมบ้างนะ จะลองเข้าไปในถ้ำสักหน่อย ก็ต้องนี่ ไปดูกัน ไป ขึ้นไป ขึ้นไป เสร็จยังวะเนี่ย ฮะ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ อ๋อ นี่ไงถ้ำ ท่านพี่น้อง ขุดโคแล้วกู โอ้โห โอ้โห มีแค่นี้เหรอวะ แต่ก็ช่างมันเถอะ เราไปกัน เราไปกันเถอะ เราจะไม่อยู่ที่นี่ เราจะไปทางนู้นที่บ้านของเรา บ้านอันแสนสงบสุข ไม่รู้สงบไหมตอนกลางคืน เราก็เดินไปท่ามกลางทุ่งหญ้ากว้างนะ สำหรับพาร์ทนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะ ต่อพาร์ทหน้า โอเคไหม อ่ะ ไม่โอเคเหรอ